ดูการแถลงแล้วมาดูการทลายบ้างปัญหายาเสพติดครับนายกอนุทินเปิดเผยว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาจับไปแล้วเกือบ เก้าหมื่น คดีของกลางเพียบเลยนะครับยาบ้า สามร้อยสามสิบ ล้านเม็ดไอซ์ สิบเอ็ด ตันอายัดทรัพย์สินเกือบ สามพันสี่ร้อย ล้านบาท นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแถลงผลปฏิบัติการปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกแปดถึงสิบแปดมกราคมปีหกเก้าสามารถจับกุมคดีเกี่ยวกับยาเสพติดได้กว่า แปดหมื่น คดีพร้อมทั้งตรวจยึดของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมากอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดรวมมูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาท โดยคดีที่น่าสนใจทางบกปสสามนะครับสืบสวนเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดชายแดนเหนือไปเจอรถต้องสงสัยที่เอายาบ้ามาทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตรวจยึดยาบ้าได้ สามแสนสี่หมื่นสองพัน เม็ดต่อมาขยายผลจนทราบตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ไปค้นรถยนต์เจอยาบ้าอีก ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน เม็ดซุกซ่อนอยู่ในช่องเก็บยางอะไหล่รวมของกลางทั้งหมด เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน เม็ดเป็นเครือข่ายลำเลียงจากชายแดนสู่พื้นที่ตอนในอยู่ระหว่างการขยายผลผู้ร่วมขบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคดีครับทางบกปสสามจับเครือข่ายค้ายาบ้าในจังหวัดมุกดาหารโดยร่วมกับนักปกครองระดับสูงพิษณุโลกเข้าจับกุมผู้ต้องหาสองรายตรวจยึดยาบ้ากว่า สองแสน เม็ดได้ที่บริเวณลานจอดรถห้างสรรพสินค้าในเขตเมือง อีกจุดจับกุมได้ที่ริมถนนสายรองพื้นที่อำเภอนิคมคำสร้อยจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหารายหนึ่งเป็นว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ซึ่งนี่สะท้อนให้เห็นถึงการแทรกซึมของเครือข่ายยาเสพติดที่ไปเกี่ยวข้องกับบุคลากรของรัฐตอนนี้กำลังขยายผลเส้นทางการเงินและผู้ร่วมขบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดครับ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน